การงานธุรกิจการเงิน ความรักสุขภาพ เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย รวมถึงโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ขอเชิญมาร่วมพิสูจน์ความแม่นยำที่น่าหลงไหล และน่าพิศวงของการพยากรณ์ดวงชะตา ด้วยการเปิดไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ โดยคุณจะได้รับคำตอบ ได้รับคำแนะนำในการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และคำเตือนต่างๆ เพราะทุกเรื่องราวมีคำตอบ และทางออกสำหรับคุณเสมอ อย่ารีรอที่จะมารับฟังคำพยากรณ์ดวงกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับผมนายทิวทัศน์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับปลายเดือนมีนาคม 2564 สำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีน ขอให้ชาวราศีมีนตั้งจิตเป็นสมาธิอธิษฐานในสิ่งที่คุณปรารถนา เราจะทำการสับไพ่ไปพร้อมกัน จากนั้นเราจะหยิบไพ่เลือกไพ่ขึ้นมา 12 ใบ 12 ตำแหน่ง เป็นตำแหน่งตามจักรราศีนะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ครบเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการพยากรณ์แบบนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีมีนนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษ สำหรับชาวราศีมีน เป็นคนธาตุน้ำ ความเป็นน้ำเนี่ยครับ ส่งผลให้เป็นคนที่ใจเย็น มีความนุ่มนวลอ่อนหวานกับผู้คนครับใครที่อยู่ใกล้จะรู้สึกได้ถึงความสดชื่นนะครับในที่ชาวราศีมีนนั้น แผ่ออกมานะครับมีการเก็บความรู้สึกได้เป็นอย่างดีเก็บรายละเอียดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีมีนแต่บางครั้งก็ไม่ค่อยที่จะปล่อยวางนะครับเก็บเอามาคิดทุกอย่างทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วชาวราศีมีนเนี่ยมีไพ่ประจำตัวเป็นไพ่เดอะมูนด้วยนะครับดังนั้นแน่นอนว่าเป็นคนคิดเยอะคิดมากนะรวมถึงการทำงานจะทำอะไรก็คิดอยู่นั่นแหละไม่ลงมือทำสักทีแต่ ทำแล้วสำเร็จแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นประมาณว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะครับสำหรับชาวราศีมีน ช่วงนี้ต้องบอกว่าชาวราศีมีนมีความเครียดมีความวิตกกังวลตึงเครียดอย่างมากๆเลยทีเดียวในหลายส่วนหลายเรื่องนะต้อง พยายามที่จะก้าวข้ามช่วงเวลานี้ไปนะครับแล้วก็พยายามที่จะอยากให้ทำสมาธินะจะได้มี การปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่างคือบางทีมันเครียดไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์เราลองเอา พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ หาเพื่อนมาคู่คิดมาช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับอย่าอยู่คนเดียวนะจะได้ไม่เหงาแล้วก็ไม่เศร้าซึม ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนก็เจอวิกฤตอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันก็เอาใจช่วยชาวราศีมีนให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับเรื่องของการงานต่างๆให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดในการทำงานนะครับกับเพื่อนร่วมงานบางที ไม่ใช่เฉพาะแต่เพื่อนร่วมงานนะครับเป็นลักษณะของ หัวหน้าเจ้านายเนี่ยซึ่งเขามีอำนาจที่จะมาตัดสินเรื่องของความชอบความดีการเลื่อนเงินเดือนของเราอะไรเงี้ยต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้บางทีเป็นการพูดตรงของเรามันอาจจะไม่เป็นผลดีกับสังคมที่เราอยู่นะครับก็ต้องเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะแต่ช่วงเวลานี้คุณมีรู้สึกว่ามีการอยู่เป็นเนาะมีการแบบว่านิ่งอยู่รอเหตุการณ์อะไรบางอย่างให้มันผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปก่อนไม่อยากที่จะลงมืออะไรไม่อยากที่จะทำอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ อย่าไปเครียดนะครับแล้วก็ให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไป หรือบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงานอะไรบางอย่างนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เลือกงานอะไรบางอย่างรอสมัครงานอะไรอยู่แล้วแบบ มีติดต่อมา2ที่พร้อมๆกันอะไรเงี้ยหรือมีอะไรที่คุณต้องได้ตัดสินใจเลือกระหว่าง สองอย่างขึ้นไปอะไรเงี้ยอะไรต่อมีอะไร2อย่างเช่นงาน เหตุการณ์บางอย่างบางคนรับจ็อบงานประจำงานพิเศษงาน รับกะดึกนู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ยเพื่อให้มีการเงินการทองที่ดีขึ้นนี่คือขยันมากๆเลยแล้วก็เอาใจช่วยนะครับแล้วก็ขอให้สำเร็จทุกอย่างแล้วก็จัดสรรเรื่องของเวลาวางแผนปรับวางแผน จัดทำตารางงานให้ดีนะครับระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยการขึ้นขึ้นลงลงของอารมณ์ นะ รวมถึงใครที่ทำงานอยู่ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการ support สนับสนุนจากเพศตรงข้ามนะครับคุณเป็นผู้หญิงชัดเจนเลยว่าดวงของคุณผู้หญิงก็จะมีผู้ชายที่มีตำแหน่งที่สูงนะครับมา support คุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ทำงานเป็นแบบตำแหน่งสูงอยู่แล้วด้วยเนี่ยชัดเจนเลยว่าจะมี เพศตรงข้ามที่เป็นตำแหน่งสูงเหมือนกันมา support คุณเรื่องการทำงานอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับบางทีขึ้นขึ้นลงลงอาจจะเหวี่ยงวีนไปมันทำให้เกิดผลกระทบต่อเพื่อนร่วมงานหรือว่า งานของเรามันติดขัดอะไรบางอย่างไปได้ ขอเตือนเรื่องของ การเดินทางนิดนึงนะครับให้ระมัดระวังเป็นพิเศษคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะกลางค่ำกลางคืนไปไหนมาไหนก็ไม่ควรที่จะไปคนเดียวนะครับถ้ามันจำเป็นจริงๆต้องไปก็อย่าใช้ความเร็วนะครับแล้วก็แบบให้มันความเร็วตามมาตรฐานต่ำกว่ามาตรฐานยิ่งดีนะครับคือระมัดระวังรอบคอบมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยก็จะดีนะครับจะมีหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเดินทางไปแล้วมันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเรื่องของยวดยานพาหนะนะครับให้ตรวจเช็คให้ดีอยู่เสมอนะครับแล้วก็อย่าประมาท มีเหตุการณ์อะไรก็ให้ใช้สติตั้งสตินะครับให้ระมัดระวังรอบคอบ อาจจะไม่มีอะไรร้ายแรงนะครับก็เตือนไว้ก่อนตามพลังงานที่ได้รับมาจากหน้าไพ่ครับ แล้วก็รวมถึงใครที่มีเกณฑ์จะได้เดินทางไปทำงานต่างที่ต่างถิ่นเหมือนกับว่าคุณก็รอดูเหตุการณ์อยู่ไม่ได้ตัดสินใจอะไรก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีให้ใช้สติก่อนนะครับ พิจารณาดูว่ามันเหมาะสมมันสมควรที่จะไปหรือเปล่าดูเหตุการณ์บ้านเมืองดูเรื่องของโรคภัยโรคระบาดต่างๆอีกทีนึงก่อนนะ เราไปดูในส่วนของการลงทุนนะครับใครที่ลงทุนลงแรงอะไรไปก่อนหน้านี้มีความงอกงามเจริญงอกงามขึ้นมาเงินของคุณงอกเงยขึ้นมาจากความวิริยะอุตสาหะการลงแรง การ ทุ่มเทของคุณแล้วก็มันสำเร็จขึ้นมางอกเงยขึ้นมามีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีการเงินการทองที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ กำลังมองอยู่ว่ามันจะเป็นทิศทางไหนแต่คุณก็มีความ มีระเบียบวินัยในการใช้จ่ายดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่น่าเป็นห่วงนะแล้วก็ถือว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปนั้นมันมีความงอกเงยมีความแบบ ออกดอก ผลิดอกออกผลขึ้นมาในเรื่องของเม็ดเงินขึ้นมาจะมีกำไรเพิ่มขึ้นในทุกอาชีพที่คุณทำอยู่ใน ชาวราศีมีนทุกคนนะครับส่วนใครที่อยากจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคตอนนี้ ไม่ได้มีความโดดเด่นนะเป็นเรื่องของการแบบว่าหมุนเงินซะมากกว่าเนาะแบบ ซื้ออันนึงแล้วก็ถูก หวยเบอร์ไหมก็ถูกบ้างนิดหน่อยอาจจะเป็นการ หักลบกลบหนี้กันแล้วก็ถือว่าไม่ถูกอะไรเงี้ยครับหรือว่าพอที่จะถูกบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไปมาแล้วมีความรู้สึกว่าอ้าว เหมือนจะไม่ค่อยถูกเลยเพราะว่ามันเราอาจจะซื้อเยอะอย่างเงี้ยถูกนิดหน่อยนะครับเน้นเป็นเรื่องของการทำงานจะดีกว่านะครับโฟกัสไปเรื่องการทำงานจะชัวร์กว่านะช่วงนี้นะครับเพลาได้เพลานะคือเราบางทีเราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะมีโชคด้านนี้นะเราจะมีโชคด้านของการทำงานด้านบางคนก็เป็นเรื่องของการมีเสน่ห์ ในการเข้าหาผู้คนมากกว่าอะไรประมาณนี้นะแต่บางคนก็มีโชคด้าน การเสี่ยงดวงโดยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ แต่ละบุคคลไปอันนี้ก็ ว่ากันไม่ได้นะครับ ไปดูในส่วนของรายรับรายจ่ายครับรายรับของคุณช่วงนี้จะมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับทำให้ครอบครัวมีความสุขหรือว่ารายรับของคุณนั้นมาจากธุรกิจในครอบครัวหรือว่าได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวด้วยส่วนหนึ่งอันนี้คือมองได้หลายแง่มุมนะครับ แล้วก็รวมถึงรายจ่ายก็น่าจะมีการจ่ายมากพอสมควร จ่ายสิ่งนั้นสิ่งนี้เยอะแยะไปหมดนะครับก็ขอให้วางแผนการเงินให้ดีนะครับ เราไปดูในส่วนของคนโสดช่วงนี้ คนโสดเนี่ยค่อนข้างจะ make money นะไม่ได้สนใจเรื่องของความรักไม่ได้มีความโดดเด่นเรื่องของความรักเข้ามาในช่วงนี้ ส่วนคนที่แต่งงานแล้วนะครับอยู่กินกันแบบเปิดเผยมีแฟนแล้วก็คู่ของคุณช่วงนี้เหมือนกับว่าเป็น ต้องทำงานด้านการให้ความรู้ผู้คนนะครับเป็นเรื่องของวิทยากรอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้กุ๊กกิ๊กเหมือนเมื่อก่อนคืออาจจะต้องเตรียมการสอนอะไรต่างๆเตรียมงานเตรียมสไลด์อะไรต่างๆนะครับหรือว่า เขามีเกณฑ์ที่จะได้ไปศึกษาความรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมได้ด้วยเหมือนกันนะครับช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงการโฟกัสเรื่องการทำงานนะครับอาจจะไม่ได้กุ๊กกิ๊กหวานแหววกันเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่าก็เราสามารถที่จะปรับให้เข้ากับเหตุการณ์ต่างๆได้อาจจะต้องมีการเปิดอกคุยกันว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันอาจจะไปหาเวลาไปท่องเที่ยวกัน เพิ่มเติมความหวานได้ด้วยเหมือนกันนะครับคือมันอยู่ที่ตัวเราจะ จัดการชีวิตของเราอย่างไงนะครับบางทีเครียดมากเกินไปไป โฟกัสแต่ความเครียดมันก็จะเครียดตลอดไปเราต้องรู้จักปรับกลยุทธ์ดำเนินชีวิตให้มันเข้ากับสถานการณ์ต่างๆเราจะได้เป็นผู้ที่อยู่รอดในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุขนะครับที่สำคัญต้องบอกว่าใครที่รองานอยู่สำหรับชาวราศีมีนนะใครที่มีความเครียดอยู่จะมีข่าวดีเรื่องของการงานอะไรบางอย่างเข้ามานะครับใครที่สมัครงานไว้หลายที่ก็มีเกณฑ์ที่จะเรียกมาหลายที่พร้อมๆกันด้วยเหมือนกันก็ขอให้จัดสรรถึงบอกไปว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้ ถ้าคุณไม่ได้มีความ มีโชคเรื่องของการเสี่ยงดวงเนี่ยเป็นโชคเรื่องของการทำงานคุณมีเกณฑ์ที่ต้องเลือกด้วยซ้ำไปว่าจะเลือกทำงานที่ไหนนะมีเกณฑ์ที่คุณจะมีข่าวดีเรื่องของการงานเข้ามาใครที่สมัครงานอยู่ก็เตรียมเฮไว้เลยนะครับจะได้ไปทำงานในที่ที่คุณใฝ่ฝันนะครับส่วนใครที่ทำงานมีงานประจำอยู่แล้วก็โอ้โหงานเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ย จะมีข่าวดีอะไรบางอย่าง เรื่องของการงานเข้ามาทำให้คุณต้องได้แสดงฝีมือต้องได้ active action ให้มัน ประจักษ์แก่สายตาไปเลยนู่นนี่นั่นให้เจ้านาย เห็นคุณค่าของคุณแล้วก็โปรโมทคุณขึ้นมามีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานขึ้นมาและที่สำคัญครับ คุณจัดเต็ม คุณใส่เต็มที่ ความรู้ความสามารถของคุณมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดให้งานออกมามีผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับการเงินการทองของคุณก็จะดีขึ้นบางคนจะได้เปอร์เซ็นต์มากขึ้นได้รับ เงินเดือนเพิ่มมากขึ้นหรือผลตอบแทนค่าตอบแทนค่าจ้างต่างๆตาม skill ตามความสามารถที่เพิ่มขึ้นหรือบางคน ทำยอดขายได้ทะลุเป้านะครับบางคน ทำธุรกิจได้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ได้กำไรอย่างมหาศาลนะครับแล้วก็นำมาซึ่งการเงินการทองที่ดีขึ้นมีความสุขเกิดขึ้นในครอบครัวเป็นอย่างมากนะครับสรุปแล้วมีความ ก้าวหน้าขึ้นเรื่องของการเงินการทองมีความสุขเกิดขึ้นในครอบครัวนะครับการงาน มีข่าวดีเข้ามาให้ระมัดระวังเรื่องของความเครียดด้วยเนาะ ชาวราศีมีนช่วงนี้นะครับความเครียด ไมเกรนต่างๆการปวดศีรษะนะครับแล้วก็ รวมถึง ให้คุณระมัดระวังเรื่องของระบบภายในทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็หัวเข่ากระดูกฟันนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องของสุขภาพช่องปาก อาจจะมีความฟันผุอะไรเงี้ยครับได้เนาะ หินปูนต่างๆทั้งหมดทั้งมวลก็มีความผิดปกติก็รีบไปพบคุณหมอนะครับ อย่าปล่อยไว้เนิ่นนานสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีมีนครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษ หากคุณรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมนายทิทัศน์และก็ทีมงานด้วยนะครับ ใครไม่ลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านมีเงินมีทองใช้กันมากๆนะครับ มีใช้กันไม่ขาดมือเลยทีเดียว แล้วก็มีใช้มากมายก็เผื่อแผ่มาทางนี้ด้วยก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ พยากรณ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในการพยากรณ์ในครั้งหน้า สวัสดีครับ